Cry Babies, Cry Babies Magic Tears ในโลกแห่งเพื่อนสีและการผจญภัยแสนวิเศษ Cry Babies
วันที่ไร้พลังวิเศษ วันนี้ฉันเป็นคนเฝ้าน้ำพุเย้ อ๋อ เอ้ย เน่ ฮะ หวัดดี
เจนน่าระวังหน่อย
<laughs> นี่ของเธอเห็นท่าฉันเมื่อกี้ไหม
ที่เราเห็นก็มีแต่ท่าบินผาดโผนของเธอ
เหมือนกันในทุกๆวัน เธอต้องระวังกว่านี้นะ เธอเกือบทำให้ฉันไม่มีดอกไม้แล้ว
และเกือบทำให้ฉันไม่มีแตร
และก็ทำให้ฉันเครียดแทบแย่
นึกว่าเพื่อนๆชอบการบินของฉันซะอีก ฉันมีแต่สร้างปัญหา ฉันมันตัวปัญหา ได้ ต่อไปฉันจะไม่บินอีกแล้ว แบบนี้ฉันจะไม่ต้องรบกวนใครอีก
ถ้าไม่บินจะทำให้อากาศหยุดนิ่ง และจะไม่มีอะไรเคลื่อนที่อีกบนภูเขาแฟนตาซี
โอ้
จับฉันให้ได้
เจนน่าทางนี้เลย
ฮะ
ฉันอบมัชเมลโล่เมฆไว้ในเตา ฝากเธอช่วยดูให้ฉันหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันรีบกลับมา
ได้สิ
ถ้าเธอได้ยินเสียงเตา ฝากบินลงมาปิดเตาหน่อยได้ไหม
ได้ได้ <laughs> อู้
ฉันดันลืมแตรทิ้งไว้ ช่วยบินเอามาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ฉันจะไม่บินแล้ว อู้
ฝากเอาไปไว้ที่บ้านฉันหน่อย เป็นสีสำหรับแปรงวิเศษ ฉันต้องไปที่ทะเลสาบ ขอบคุณ
ฮะ
ลองชิมสิ นี่รสใหม่
ได้เลย <laughs> เมื่อกี้ฉันต้องทำอะไรอ้อใช่แปลไง อ้ายไม่นะ สีของโรซี่ แปรงทาสีวิเศษ ใช้ไอติมทาแล้ว ฉันทำอะไรลงไป โอ้ มัชเมลโล่เมฆฝันร้ายชัดๆเลยเตาอบแตรอีก นี่เธอ เอามานี่นะ
มองรอบๆสิ แล้วจะเห็นพรสวรรค์ของเธอ
นี่ฉันทำเหรอ
เธอมองไม่ออกเหรอ เธอไม่เคยหยุดบินเลย และเมื่อเธอหยุดบินทุกอย่างก็หยุดนิ่ง การบินของเธอทำให้โลกเคลื่อนที่
พวกเราต้องให้เธอบิน
แต่การบินของฉันมีแต่สร้างปัญหา และฉันไม่อยากรบกวนใคร ฉันไม่บินหรอก
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย การบินเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของเธอ เธอแค่ต้องบินอย่างระมัดระวังกว่านี้หน่อย แค่นั้นเอง
งั้น บิน เดี๋ยวฉันกลับมานะ เชื่อมือฉัน เย้ อ้าว แล้วแตรล่ะ
ขอบคุณนะเจน่า เธอทำได้ดีมากเลย
ฉันคิดถึงการบิน
Fantasy Magic Tears! ว้าว ฮุเร่แด่เจน่ากับปีกของเขา
หลังจากเรื่องนี้ฉันต้องของีบยาวๆสักหน่อยแล้ว